สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูห้องตัวอย่างที่โครงการ Mulberry Grove Sukhumvit นะครับ by เอ็ม คิว ดี ซี นะครับ ก็เป็นคอนโดที่ออกแบบมันได้ดีมากนะ เหมือนบ้านเลย เดี๋ยวพามาดูกันนะฮะ ห้องแรกที่จะให้ดูคือ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตรนะ เป็น two bedroom two bathroom นะฮะ มาดูความพิเศษก่อนนะครับ ความพิเศษของที่นี่ก็คือโถงทางเดินนะ โถงทางเดิน อันนี้เขาจำลองโถงทางเดินมาให้ โถงทางเดินเขากว้างเมตรแปดสิบนะครับ ถือว่าเป็นโถงทางเดินในคอนโดที่กว้างมากเลย แล้วก็พื้นที่หน้าห้องนะ เขาก็จะมีการเอาตู้จดหมายเนี่ยมาไว้หน้าห้องเราเลยนะครับ แล้วก็จะมีทำเป็น built-in ให้นะฮะ ก็จะเป็นตู้มีที่แขวนร่ม มีพวกฟังก์ชันเก็บของที่อาจจะเลอะเทอะหน่อย หรือว่าเราไม่อยากเอาเข้าห้องเนี่ย เราใส่ไว้หน้าห้องได้เลยนะครับอ่าพามาดู หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตรนะฮะ ประตูที่ได้มี สอง บานนะ เป็นประตูที่ค่อนข้างใหญ่ เวลาเปิดให้มันกว้างก็จะประตูใหญ่เลยทีเดียว เข้ามาส่วนแรกที่อยากจะให้ดูนะครับ ก็คือส่วนของครัวนะ ครัวที่นี่เป็นครัวที่เขาดีไซน์มาทุกห้องที่เนี่ยได้ครัวปิดนะครับ แล้วก็ดีไซน์ครัวมาแบบว่าใหญ่ใช้งานได้จริงจังนะครับ เนี่ยผมผายมือกว้างนี้ยังไม่ถึงกันเลยนะ ในห้องนะฮะก็จะเป็นอย่างที่บอกครัวปิดก็จะมีบานปิดให้นะฮะ บานปิดก็เป็น สาม ตอน fitting ดีมากเลยนะ คือมีแบบมันเป็น soft อ่ะ มันมีความลื่นนะครับ มีความดึงนะ มันช่วยดึงด้วย แล้วก็อย่างครัวเนี่ยเขาออกแบบมา built-in ที่ได้ตรงเนี้ยคือได้หมดเลยนะ ในครัวเนี่ยก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็ได้แบบซ้ายขวาเลยนะ คือไซส์แบบเหมือน side by side อ่ะ แต่ว่าใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นตู้เย็น built-in อยู่ในตู้เลยนะครับ แล้วก็อบแล้วก็จะได้เป็นพวกตู้อบนะครับ ก็จะเป็นเตาอบเตาไมโครเวฟเนี่ยแยกกันนะครับทำอาหารแบบอบขนมอะไรได้จริงจังเลย แล้วก็พวกเตาก็ได้เป็นสี่หัวนะครับ ยี่ห้อก็เป็น Cooper Bush นะครับ ยี่ห้อก็ค่อนข้าง luxury เดี๋ยวนี้ใช้ยี่ห้อแบบระดับประมาณอย่างนี้หมดนะครับ แล้วก็อ่างอาบน้ำนะ นี่เขาก็โฆษณาว่าอ่างค่อนข้างใหญ่นะครับทำอาหารได้ล้างกับล้างจานล้างอะไรได้จริงจังนะครับ แล้วก็มันเป็นครัวปิดใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยเขาก็กั้นกระจก แต่ว่ามันก็ทำครัวอยู่ในนี้ไปก็ดูทีวีไปดูลูกๆเล่นอะไรเงี้ยมันก็ทำฟังก์ชันได้ค่อนข้างครบนะครับ ถัดมานะ ห้องที่เนี่ยอย่างที่บอกมันปกติ สอง ห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวนี้คอนโดเริ่มต้นกัน ห้าสิบ ตารางเมตรใช่ป่ะได้ สอง ห้องนอน แต่ที่เนี่ยเขาทำสองห้องนอนให้มันได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตรเขาใช้พื้นที่ค่อนข้างจะต้องเรียกว่าใช้พื้นที่ให้แบบเหลือเฟือนะครับ เพราะด้วยความหรูหราผมว่าเดี๋ยวนี้ความหรูของคอนโดมัน space อะมันคือความ luxury อย่างหนึ่ง อันนี้คือตู้รองเท้านะครับ ก็มี built-in ให้นะครับ ก็จะเป็น built-in ตู้รองเท้าให้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของถัดมาก็จะเป็น powder room นะครับ powder room เนี่ยก็ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่มันไม่มีโซน shower นะ แต่ว่าก็ จะทำธุระจะล้างมือจะอะไรตรงนี้ได้หมดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ service นะ ตรงนี้อาจจะให้ดูพวกมุม service นิดนึงเพราะว่าผมว่ามันเป็นจุดต่างที่ทำให้คอนโดเนี่ยมันเหมือนอยู่บ้านนะ อย่างมุม service เนี่ยเขาก็วางเอ่อ washer dryer ได้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถบิวช่องเก็บของเก็บอะไรที่มันเลอะเทอะไม้กงไม้กวาด เครื่องดูดฝุ่นอะไรเนี่ยเราซ่อนอยู่ในนี้ห้องมันก็จะเป็นระเบียบมากนะครับ โอเคอ่า ถัดเข้ามาในโซน living นะฮะก็คืออย่างที่บอกคือเขาใช้พื้นที่ค่อนข้างแบบ ให้มัน ทิ้งๆหน่อย เพราะว่ามันจะได้รู้สึกถึงความกว้างถึงความโปร่งนะครับ เพดานที่เนี่ยสูง สาม เมตรนะครับ ดังนั้นเวลาเราเข้ามาเนี่ยความว้าวของความสูงมันช่วยแล้ว แล้วก็เวลาเขาจัดพื้นที่ living เนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะ จนจากทีวีไปจนถึงปลายสุดตรงนู้นน่ะความกว้างมันแบบว่ากว้างมากเลยนะ เป็น span ที่กว้างมาก แล้วก็ไม่มีเสาไม่มีอะไรมาตัดระหว่างห้องเลย มันก็จะได้feeling ที่เข้ามาแล้วมันโล่งๆนะครับทำครัวเสร็จก็ออกมาทานข้าวกัน โต๊ะทานข้าวก็วางได้แบบ หก ที่นั่ง นะครับ จริงๆจะเป็น แปด เป็นอะไรก็ได้ด้วยพื้นที่มันยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นผนังทีวีนะครับ ก็ระยะดูทีวี เอ่อนั่งจากตรงโต๊ะทานข้าวมองไปที่ทีวี หรือจากโซฟาไปที่ทีวีก็เป็นไซส์ที่โอเคเลยนะครับ ความกว้างของมันดูเขาสามารถจะวางเปียโนได้เลยนะ แล้วก็ที่อยากจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตรงโซน living เนี่ยก็จะเป็น area ที่ตรงนี้เขาอาจจะวางโซฟาไม่ได้ใหญ่มาก แต่ผมว่าจริงๆโซฟามันสเกลใหญ่ได้มากกว่านี้นะ โซฟานั่งแบบ สี่ห้า คนได้เลยนะ แล้วก็ ที่มันเจ๋งอีกเรื่องหนึ่งของตรง living นะคือกระจกนะ ถ้าเพื่อนๆดู กระจกของห้องเนี้ยมันจะเป็นกระจกที่ค่อนข้างจะ full height เลยนะ อันนี้ผมก็เรียกว่ามันเป็น full height จริงจังเลยนะครับ คือมองขึ้นไปสุด แล้วก็ความกว้างของกระจกก็มีเกือบ สอง เมตรอ่ะ กว้าง สอง เมตร สูง สาม เมตรเนี่ยมันก็จัดว่าเป็นกระจกที่ใหญ่มากเลย แล้วก็ที่เนี่ยมันเป็นห้องมัน layout แบบวิวเหนือใต้ ดังนั้นวิวค่อนข้างโล่งนะครับ มองไปค่อนข้างโล่ง ถ้าเราอยู่ชั้นบนๆเนี่ยวิวก็สวยนะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นของที่นี่นะครับก็คือเขามีการใช้พื้นที่ที่ จัดสรรส่วนมาเรียกว่า nook area นะครับ nook area จริงๆแล้วมันก็คือกึ่งๆว่าเป็นระเบียงนะครับ แต่ที่เนี่ยจะทำระเบียงให้มันเอามาเป็นพื้นที่ภายในห้องนะ เพราะเขาอาจจะ research มาแล้วแหละว่าระเบียงมันเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนเกินนิดนึงนะครับ ก็จัดเอาระเบียงมาใช้ในห้องดีกว่ามาใช้เป็นฟังก์ชัน อย่างตรงเนี้ยก็จะมีบานเฟียมนี่นะครับ บานเฟียมก็ดึงมาปิดเป็นห้องทำงานได้ ก็เราเหมือนเราทำงานมีสมาธินิดนึงปิดจากเสียงรอบข้างนะก็ดึง ดึงห้องมาปิดกันนะครับโอเค แล้วก็ในการออกแบบห้องนอนที่นี่นะเขาใช้ wording ว่า double master bedroom นะเดี๋ยวมาดูกัน ผมเดินไปที่ห้องนอนที่หนึ่งก่อนนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้านะ ดูไซส์ของประตู ไซส์ของประตูเขาเคลมว่ามันไซส์ เก้าสิบ เซนนะ เก้าสิบ เซนเนี่ยมันถือว่าเป็นประตูที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เข็นวีลแชร์เข็นอะไรเงี้ยมันจะเข้าในโซนของประตูได้ง่าย นะครับ ในส่วนของห้องนอนนะ ห้องนอนก็เขาวางพื้นที่มาแบบว่า เหลือๆมากเลย ดูอย่างระยะปลายเตียงที่ผมยืนอยู่เนี่ย นะครับเขาเคลมอีกทีนึงว่านอกจากว่าคุณจะเข็นวีลแชร์เข้ามาได้แล้ว คุณยังเอาวีลแชร์มาวิ่งรอบ วิ่งรอบตัวตัวเตียงได้นะ ก็คือมันเป็นการบอกว่าพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างเหลือเฟือนะครับ ใช้ได้แบบสบายๆนะ ผมว่าคือคนมีตังค์จะซื้อคอนโดอยู่ทั้งที อยู่ให้มันดีๆไปเลย ให้มันรู้สึกโออาให้มันเข้ามาแล้วมันไม่ได้รู้สึกแคบ ไม่ได้รู้สึกบีบอะ ที่เนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบเหมือนบ้านจริงๆนะครับ แล้วก็พวกหน้าต่างต่างๆนะก็ค่อนข้างใหญ่นะ ให้ให้หน้าต่างบานใหญ่แล้วก็กระจกแสง เข้าได้เต็มที่เลยนะครับบอกว่าฟังก์ชันของห้องนอนเนี่ยครบครันทีเดียว นะครับ ในส่วนของห้องแต่งตัวที่ได้นะ ห้องแต่งตัวก็ได้ฟังก์ชันค่อนข้างดีนะ อันนี้คือเขาจะให้มาแบบนี้เลยมี บานเลื่อนให้นะครับ บานเลื่อนนี่เขาก็ยังมีเจาะรูด้วยนะ เจาะรูให้อากาศมัน flow เข้านะครับ เผื่อใครจะปิดห้องไว้นานๆ จะได้ไม่อับ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ walk-in closet ตรงนี้คือได้เกือบหมดเลยนะ พวกที่ห้อยต่างๆเนี่ยที่เก็บของลิ้นชักต่างๆเนี่ยเขาก็ให้มาหมดเลยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างครบนะ เป็น walk-in closet ที่ผมว่ามันพูดได้จริงอะว่ามันเป็น walk-in closet ที่แบบเออใช้งานได้จริงอยู่ สอง คนเนี่ยแบ่งฝั่ง his ฝั่ง her เงี้ยมันเต็มที่เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จัดฟังก์ชันมาดีนะครับ คือ คือเอาว่าบ้านมันมีอะไรคอนโดนี่มีให้อย่างนั้นน่ะนะครับ ถ้าซื้อที่นี่อ่างล้างมือก็เป็นแบบ his and her นะครับ ได้อ่างอาบน้ำนะครับ อ่างอาบน้ำก็ทรงสวยเลยนะ shape สวยมาก แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำที่อยู่ติดกับหน้าต่างนะครับ อาบไปดูวิวไป นะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำที่เนี่ยเขาเน้นความเป็น intergeneration ใช่ไหมจะมีคนแก่ผู้สูงอายุ เขาก็มี ที่นั่งอาบให้ด้วยนะฮะ ก็สามารถนั่งไปอาบไปได้นะครับ แล้วก็โดย space เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ทางก็เป็น ramp ที่มันเหมือนเป็นทางลาดอ่ะไม่ได้มีอะไรมาขวาง นะครับ เผื่อว่าพี่ผู้สูงอายุอยู่ แล้วก็อยู่กันสองคนใช่ไหมคนหนึงจะเข้าทำธุระหนึ่งคนหนึ่งจะอาบน้ำมันก็แยกฟังก์ชันกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเราจบ master แรกแล้วที่นี่ที่บอกว่ามันเป็น double master นะครับ ก็จะพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะ เราก็ต้องเดินผ่าน living นะ ผมว่าทุกครั้งที่ living มันเหมือนมันเป็นหัวใจของบ้านอะนะครับคือถ้าเราทำ living ให้มันใหญ่ดูดีเนี่ย มันเดินแล้วมันรู้สึก relax ดีนะครับอ่ะถัดเข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องนอน ที่สองนะครับก็เป็น Master Bedroom ที่สองนะเพราะว่าอะไรเพื่อนๆลองดู ตรงนี้ก็วางเตียง King Size เหมือนกันนะครับระยะเดินต่างๆ ก็จริงๆเคลมได้ว่าเหมือนห้องตะกี้นี่เลยนะครับเพราะว่าระยะเดินต่างๆค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็กระจกที่ให้มานะ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูกระจกบานสูงบานเต็มเหมือนกันนะครับสเปคให้มาจัดเต็มมากเพดานสูงสามเมตรนะครับคือมันก็เป็นห้องนอนที่อยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันเออมันสบายอะ่ะพื้นที่มัน relax นะครับสำหรับในส่วนของ Walk-in Closet นะครับก็ได้พื้นที่ค่อนข้างจัดเต็มนะเริ่มจากมีหน้าบานมาให้นะครับก็สามารถปิดแล้วก็เป็น Walk-in Closet ได้จริงจังนะแล้วก็ในส่วนของพวก built-in ที่เขาให้มามันก็จะเป็น Open Shelf นะครับเพราะว่าผมว่ามันเป็น Walk-in Closet แล้วพอมันปิดประตูมันก็เรียบร้อยแล้วข้างในเป็น Open Shelf อย่างเงี้ยหยิบของง่ายดีนะครับมีลิ้นชักให้นะพวกนี้ก็เป็น Soft Close เป็นอะไรนะฮะแล้วก็มีพวกที่เก็บแบบกระเป๋าเดินทางนะแล้วก็พวกนี้ถ้าสังเกต system มันจะเราสามารถจะแขวนขึ้นขึ้นลงลงได้ปรับความสูงได้อะไรเงี้ยก็เป็นฟังก์ชันที่เขาให้มา แล้วก็ถ้าดูด้านล่างนะเขามีไฟซ่อนด้วย สมมุติเราลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมตอนกลางคืน เพราะเราต้องเดินผ่านไอ้เจ้า walk-in closet พอเราเดินผ่านมันมี motion ปุ๊บมันก็จะเปิดไฟด้านล่าง ให้เราสามารถเดินไปห้องน้ำได้นะก็เป็นดีไซน์เล็กๆ น้อยๆ ที่เขาใส่รายละเอียดไว้ให้นะครับในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำก็ยังเป็นห้องน้ำที่สเกลใช้ได้อยู่อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า master ฝั่งนู้น แต่ก็เป็นห้องน้ำที่ full function นะมีโถสุขภัณฑ์นะโตโต้ตัวท็อปนะเดินมาแล้วมันเปิดขึ้นเองนะครับมีอ่างล้างมือนะตรงนี้ไม่ได้เป็น His and Her แล้วแต่ว่าก็ผมว่าขนาดของอ่างก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็โซน shower นะครับโซน shower ก็มี rain shower มีหัวก๊อก shower แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะก็เอาคิดง่าย ๆว่าที่นี่มีอ่างอาบน้ำสองห้องนะครับไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่ในคอนโดนะแต่อย่างที่บอกคือเขาพยายามจะใช้พื้นที่ให้มันดูแบบเต็มที่อ่ะผมว่ามันมันคนอยู่แล้วมันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านคือเราอยู่คอนโดแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเสียตรงนู้นมันลดทอนตรงนู้นลดทอนตรงนี้มันต้องแลกกับว่าเราได้อยู่ใจกลางเมือง แต่ว่าที่เนี่ยผมว่าเขาทำให้เราอยู่ใจกลางเมือง แล้วเวลาเราอยู่ในห้องเราเราก็รู้สึกเหมือนได้ครบนะครับได้อยู่บ้านจริงๆ โอเค ประมาณนี้สำหรับห้องแรกเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งกัน